สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันในช่วงเวลาเดียวกันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลล่าสุดของน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นให้ท่านได้รับทราบกันนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างทางนี้ก็ด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เขื่อนอุบลรัตน์นะครับในการส่งข้อมูลต่างๆมาให้นะครับ ข้อมูลของน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุด ในวันศุกร์ที่3พฤศจิกายนคือวันนี้นะครับเวลา 14 นาฬิกาครับ มีน้ำ 108% ของความจุอ่าง เมื่อวานก็มีน้ำ 108% ของความจุอ่าง สรุประดับน้ำยังคงที่นะครับแต่ก็ยังมากกว่าทุกเขื่อนในประเทศไทยอยู่นะครับสำหรับน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับน้ำเนี่ยยังคงไหลเข้าอ่างเนี่ย 22,690,000 ลูกบาศก์เมตรเยอะนะครับ 22,690,000 ลูกบาศก์เมตรเป็นฝนที่ตกเหนือเขื่อนนะครับโดยก่อนหน้านี้เมื่อวานซืนนี้มีน้ำที่ไหลเข้าอ่างก็ 18,660,000 ลูกบาศก์เมตรครับ เมื่อวานนี้การระบายน้ำออกก็ได้ระบายน้ำออกตามมติของคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฉพาะกิจเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมในขอนแก่นนะครับแล้วก็ ทางด้านคณะกรรมการลุ่มน้ำชีจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน สรุปว่าระบายน้ำออกไป 25,020,000 ลูกบาศก์เมตรครับระบายน้ำวันนี้ 25,020,000 ลูกบาศก์เมตรครับเมื่อวานครับวันซืนเนี่ยนะครับระบายน้ำออก 25,010,000 ลูกบาศก์เมตรครับโดยก็เป็นการระบายผ่านทั้งอาคารระบายน้ำล้นหรือว่าสปิลเวย์2ประตูครับแล้วก็ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยนะครับ ในด้านของอากาศครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนว่าจังหวัดขอนแก่นไม่มีฝนครับ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับก็คาดว่าสถานการณ์ต่างๆก็คงจะเข้าสู่ ในระดับปกติในเร็ววันนี้นะครับคือ 1. ไม่มีน้ำไหลเข้าเขื่อนมากจนเกินไปแล้วการระบายน้ำออกก็คงจะระบายออกสักระยะหนึ่งนะครับใน ช่วงนี้นะครับและหลังจากนั้นก็คงจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับพบกับผมธีระพงษ์ โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ที่จะมาสรุปความเคลื่อนไหวของน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ให้ท่านได้รับทราบในวันต่อไปก็แล้วกันนะครับจนกว่าสถานการณ์จะเป็นไปตามปกติสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ